สวัสดีครับ กลับมาพบผมอีกครั้งนะครับ ในช่องโจ ดีเซล ก็จะมาพูดถึง ประสบการณ์อะไรเลวร้าย ต่อเนื่องกันนะครับ อันนี้ก็คือเป็นภาคต่อ ผมใช้คำว่าภาคต่อของตัวผม ก็คือถือว่ามันแย่ที่สุด เลยก็ว่าได้ อันนี้ ที่เคยเจอมาถือว่าแย่ที่สุดนะครับ เรื่องมันเกิดอยู่ว่าผม เข้าไปเล่น อันนี้ต้องบอกเลยนะว่าเข้าไปเล่นอยู่ร้านเลยนะครับ แล้วก็โดยที่ มีเงินติดตัวแค่ไม่กี่บาทนะครับ ก็ถือว่าก็ส่วนหนึ่งเขาก็มีอยู่ประมาณ 20,000 แต่ผมเล่น หนักพอสมควรก็คือตาละ 5,000 นะครับ ก็ไม่หนักมากแล้วครับ ก็ถือว่าหนัก สำหรับคนที่ไม่มีเนาะ ก็ตาละ 5,000 4 ตาก็หมด คราวนี้ไม่ทำไงล่ะฮะ มีรถอยู่คันหนึ่ง นะฮะ รถผมก็นะครับ เอาเข้า จำกับร้านเลยครับ คราวนี้ก็ฝากร้าน นะครับ ก็โดนทั้งค่าจอด ก็คือเราวางเราจะเอา 50,000 แล้วโดนค่าจอดไป นะฮะ ถ้าจอดแล้วก็ดอกเบี้ยเขาคิดเลยครับ ก็ประมาณโดนไป 7,000 กว่า คราวนี้จากที่เราอยากจะได้เงินเราคืนก้อนนั้น คราวนี้ต้องมาคิดตรงนี้อีกครับว่าเราจะเอาเงิน 7,000 ที่เราเสียไปเปล่าๆฟรีๆ 7,000 กว่าบาท 7,500 เนี่ย เราก็ต้องตีรวมมาอีกว่าเราต้องเอาคืน 30,000 ก็ยอมครับ เพราะว่าเราไงครับอยากได้เงินมาเล่น เล่นสิครับคราวนี้เป็นไงครับ เล่นไปเล่นไปเล่นไปเรื่อยๆ มีได้บ้างเสียบ้าง หมดสิคราวนี้ เหลืออะไรนะครับ เรียบร้อย แล้วรออะไรอีกแหละ เข้าไปอีก คุยกับเขาอีก ขอเพิ่มอีก แต่อันนี้เพิ่มไม่เยอะเพราะกลัวใช้ไม่หมด ก็ขออีก3ก็เป็น8แล้วคราวนี้ ก็เล่นอีก ก็คือวันนั้นคืนยังไงมันจะเสียก็คือเสียนะฮะ เสียอีกหมดไปอีก 30,000 เป็น 80,000 คุยอีกฮะ ก็คุยกับเขาอีก ก็คือจริงๆเขาอยากให้เรื่อยๆนะฮะ แต่เขาโดยอันนี้คือถ้าไม่ต้องเน้นก่อนนะ ถ้า เราไม่ใช่คนประจำจริงๆเขาไม่ปล่อย นะครับเขาไม่ปล่อยเลยเงินก้อนนี้ ก็เอาอีกจน แบบ ครั้งสุดท้ายเอา 50,000 ก็คือ 50,000 สุดท้าย ก็เป็น 130,000 สู้จนถึง ผมเล่นตั้งแต่ 3 โมงเช้า จนถึง 4 โมงเย็นถึง 5 โมงเย็น หมด ทุกบาททุกสตางค์ครับคราวนี้ ทำไงฮะ โทรหาคนนั้นคนนี้ อยากได้เงินเพื่อที่มาปิดหนี้ทำยังไงดี เขาจะยึดรถเรา เขาจะเอารถเราไป โทรให้คนนั้นว่าต้องอยากยืมตังค์คนนั้นคนนี้ก่อนก็คือเราทำเสียมาก่อนเลยฮะไม่มีใครจะเชื่อเราเลยนะครับไม่มีผมบอกเลยว่า คำว่าพนัน ถ้าเราผิดแล้วเราเคยทำให้ใคร เขาเรียกว่าอะไรล่ะจะพูดว่าไงเราทำให้เขารู้สึกไม่ดีกับเราแล้ว นะครับ เกี่ยวกับเรื่องพวกนี้นะครับเขาไม่มีวันที่เขาจะเชื่อใจเราอีกนะครับ ผมคิดว่าอย่างนั้นแหละคงไม่มีวันที่เขาจะเชื่อใจเราอีกนะครับ ก็ไม่มีใครที่จะยื่นมือเข้ามาช่วยนะครับคนนั้นคนนี้ที่คิดว่าเราว่าที่เราคิดว่าเขาโอเคกับเราก็หมดไป ประสาท กินครับคราวนี้ ไม่รู้จะทำยังไงหาวิธี ทุกอย่างจนสุดท้ายตั้งสติ เพราะว่าเราเอาทั้งทะเบียนทั้งกุญแจรถให้เขา ไปแล้ว ก็คิด แผนขึ้นมาคราวนี้ เรียกแก๊ปมารับ อันนี้ต้องบอกก่อนนะฮะเรียกแก๊ปมารับแล้วก็ไปส่งที่บ้านแล้วให้จอดรอแล้วก็ไปเอากุญแจสำรองโดยที่ ช้ำใจอย่างหนึ่งโดยที่ ลูกเมียเรายังอยู่ข้างในและรับทราบในพฤติกรรมของเราว่าเราเป็นอย่างนี้แต่เขาห้ามเราไม่ได้ ผมก็ให้แก๊ปพาไปร้านเหมือนคราวนี้พอไปถึงร้านปุ๊บเหมือนเขาจะรู้ เขาเอารถผมไปซ่อน ผมก็บอกว่าจะมาไถ่รถคืน ก็ใช้อุบายหลอกเขาจะมาไถ่รถคืน ก็ เป็นไงฮะคราวนี้ เราก็เข้าไปเป็นปกติว่าอาจจะมีคนมาไถ่ให้เรา เราเอาอีกเจ้าหนึ่งมาให้ แล้วก็จริงๆอ่ะเราติดต่อจริงๆฮะเราก็ติดต่อไว้กับคนอีกคนกลุ่มหนึ่ง แต่คราวนี้กลุ่มเนี้ยมันโหดกว่าไงฮะดอกโหดอะไรโหดซึ่งเราคือดูแล้วว่าเราคงจ่ายไม่ได้แน่ๆเลยเพราะว่ามันโหดมาก ก็แคนเซิลไปแต่ก็ทำเป็นว่ารอเขามาอยู่เราก็ทำเป็นโทรศัพท์แบบหลอกๆเขาซึ่งเขาก็นั่งอยู่ทางนู้นกัน เราก็มายืนดูกลุ่มที่นักเล่นอีกกลุ่มหนึ่งเขาก็นั่งเล่นเล่นเล่นกัน แล้วก็คุยไปใช้เวลาที่ผมใจกล้าใช้เวลาประมาณ1 ชั่วโมงในการยืนเดินวนเดินวนไปเดินมาเขาก็ไม่ได้คิดอะไรมากเพราะเราเป็นพูดง่ายๆเหมือนลูกค้าประจำ เขาไม่ได้คิดอะไรมากผมก็เดินออกไปข้างนอก ก็เดินไปฝั่งนู้นซึ่งรถผมจอดอยู่หน้าร้านแล้วเขามาจอดแล้วกุญแจสำรองก็อยู่ในมือเราแล้วล่ะ นะครับร้านเขาก็คงไม่คิดหรอกว่าเราจะมาทำแบบนี้ อันนี้ผมไม่รู้นะเขาคิดหรือไม่คิดนะฮะ ก็ยืนอยู่นอกร้านตัดสินใจอยู่หน้ารถเรา ก็ผมยืนห่างระหว่างรถนี่ประมาณ รถผมอยู่นี่ รถผมจะอยู่ตรง หน้าผมแหละแต่ห่างไปประมาณเกือบ 5-6 เมตร นะครับ ถึงหน้าร้านมันจอดอยู่หน้าร้านแล้วมันมีกล้อง ซึ่งผมไม่รู้หรอกว่าเขาสังเกตกล้องหรือเปล่า หรืออะไรประมาณนี้ ผมก็ค่อยๆเดินทำเป็นคุยโทรศัพท์แล้วเดินไปครับ ใกล้รถไปเรื่อยตัดสินใจกดรถ นะครับ กดเปิดรถปุ๊บกดปุ่มสตาร์ท ขับออกมาทันที ซึ่งตอนนั้น ต้องแจ้งก่อนนะครับว่าร้านก็ไม่รู้เพิ่งมารู้ทีหลังว่าร้านก็ไม่ได้ เขาก็ไม่ได้มาดูว่าเราจะขับหรือไม่ขับเพราะเขาเหมือนเขาเชื่อใจเรา <coughs> ผมก็ขี่มาได้สักพักหนึ่ง ก็ วน ก่อนฮะยังไม่กลับบ้านวนออกไปก่อนเราคิดตอนคิดไปหมดแล้วครับว่าจะทำยังไงดีจะออกไป จะขับไปออกต่างจังหวัดดีไหมหรือจะหลบไปไหนที่ไหนสักพัก หรือจะไปหาใครก่อนดี คิดไปหมดแล้วครับคราวนี้ ก็ตอนตัดสินใจว่าโทรคุยกับ น้องชายก่อนนะครับว่าคุยกันว่าเอายังไงดีเราขอปรึกษาคนใกล้ตัวก่อน นะครับแล้วก็พอปรึกษาเสร็จแล้วก็ แจ้งภรรยาให้เตรียมตัว ทุกอย่างก็คือเหมือนเราจะอพยพนะครับเหมือนกับอพยพหนีไปซ่อนตัวซ่อนอะไร ก็พาย้าย นะครับ ย้ายไปอยู่ที่อื่น นะครับ ก็วันนั้นก็ ไปนอนที่บ้านภรรยาหนึ่งคืน นะครับโดยพาครอบครัวไป แล้วก็ วันต่อมาก็กลับมาบ้านโดยตั้งสติแล้วก็ ผมข้ามช็อตไปขออภัยก็คือ พอคุยกับน้องเสร็จก็ไปหาภรรยาแล้วก็พาภรรยา จะกลับบ้าน ระหว่างนั้นก็ ทางร้านก็ได้โทรมาถามผมว่าพี่ได้เอารถไปไหมครับ พอดีรถไม่อยู่แล้ว ผมก็เลยบอกตามตรงใช่ผมเอามาเขาเลยบอกว่าผมตกใจมากเลยทำไมพี่ไม่บอกก่อนครับว่าพี่เอารถไป ผมจะได้แจ้งเขาถูก ถ้าพูดถึงตามหลักความเป็นจริงถ้าผมบอกผมเอารถมาก่อนคุณจะให้ หรือเปล่าถูกไหมฮะ อันนี้มันชัวร์อยู่แล้วคุณไม่ให้อยู่แล้วถ้าผมบอกคุณน่ะ นะคุณยังไงคุณก็ไม่ให้อยู่แล้วนะครับ ก็เราฟังไปเรื่อยแล้วก็บอกว่าโอเค ก็ในเมื่อมันเป็นเรื่องขึ้นมาแล้วเราก็พูดไประดับหนึ่งนะครับ พูดกันต่อกรกันไปต่อกรกันมาก็จนได้คุย กันรู้เรื่องแล้วก็ตกลงหนี้สินก็เรียบร้อย นะครับ ก็มันเป็น หนี้สินการพนันนะฮะ ซึ่งมันก็เหมือนผมไปบิดนั่นแหละ บิดเขาอะ แต่ใจจริงเราก็ไม่ได้คิดจะบิดหรอกครับถ้ามีก็จะไปจ่าย นะครับ นะฮะ ก็ เสร็จแล้วก็ วันหลังวันต่อมาก็คืออันนี้คือไปนอนบ้านภรรยาแล้วก็วันหลังวันต่อมาก็พากลับมาบ้าน ก็ ไม่ไหว ที่จะก่อเรื่องอีก ก็ดันเอารถ ไปไว้อีกเจ้าหนึ่งอีก ซึ่งเราอยากได้ก้อนนี้เพื่อจะมาใช้กับคนเดิม ให้มันจบๆไป นะครับเงินแสนกว่าบาท แล้วก็ไปเอาอีกเจ้าหนึ่งมา คราวนี้หนักกว่าเดิมครับ200,000อันนี้คือให้เอารถไปเลยแล้วก็ให้คนรู้จักพามาร้านโดยตรงเลยว่าวันนี้ต้องเอาคืนแน่ๆครับลงเลยครับตาละหมื่น 20,000เลยคราวนี้ คือผมไม่มีรถเลยนะคือหมดแล้ว ภรรยากับลูกก็ อยู่บ้าน คือ จะบอกยังไงดีอ่ะมันความรู้สึกมันพูดไม่ถูกนะครับว่าอย่างนี้เขาต้องเรียกว่า มันเหี้ยสุดๆแล้วฮะต้องใช้คำนี้นะผมขออนุญาตใช้คำไม่สุภาพนะครับ สำหรับผมเนี่ยนะฮะก็ ประมาณนั้น นะครับก็นั่งเล่นอยู่ร้าน เล่นแล้วเล่นอีกเล่นสู้กับมันจน ต้องใช้คำเหมือนเดิมเขาว่าใช้คำว่าเบลอตาละหมื่นตาละ20,000เดี๋ยวไปเดี๋ยวกลับเดี๋ยวไปเดี๋ยวกลับอยู่เงี้ยฮะเงิน200,000จนเหลือติดตัวอยู่ประมาณ 20,000นะครับ ผมเลิกก่อนทัน25,000ผมเลิกก่อนทันทีหยุด stop เลย ยังไงรู้แล้วว่าไม่ได้คืนแน่ๆตอนนี้รถก็ไม่ได้คืนแน่ๆเพราะว่าเอาไปจำไว้กับเขาแล้วเขาเอาไปจอดไหนก็ไม่รู้เขาเนี่ยเจ้าหนี้ ตัดสินใจ คิดสั้นครับ รู้ไหมผมจะทำอะไร1ติดต่อคนรู้จัก จะขอซื้อปืน เพื่อจะเอามาปล้นเงินคืน มันทำได้หมดครับนักพนันผมบอกเลยว่านักพนันส่วนมากทำได้เกือบหมด จะปล้น คิดอย่างเดียวต้องได้เงินคืนนะต้องเอาเงินคืนยังไงต้องเอาเงินคืนให้ได้ ผมเดินวนอยู่นั่นแหละฮะรอคำตอบจากน้องผมไม่มีรถนะฮะผมเดินอ้อมเลยผมเดินถ้าเป็นตลาดผมก็เดินอ้อมอะ อย่างเงี้ยอย่างไปตลาดอย่างเงี้ย ก็ใช้การเดินไปก็เป็น10 โลอ่ะคิดดูผมเดินได้ยังไง เดินวนเดินวนเป็นวงกลมนะฮะเดินวนกลมวงเดินวงเป็นวงกลมตรงร้านอ่ะแล้วมาจบร้านอีกทีหนึ่งก็เดินวนไปอีก นะฮะเดินโตเตะไปเลยแล้วก็โทรหาเนี่ยคุยกับคนที่จะเอาของอะไรแบบนี้ วันนี้เขาน้องเขาก็ไม่ชัวร์ ถ้าวันนั้นถ้าผมได้ปืนจริงๆผมอาจจะ ไม่ได้มาอยู่นั่งอยู่ตรงนี้ผมบอกเลยว่าผมอาจจะอยู่ ในคุกก็ได้หรือ อะไรก็แล้วแต่อาจจะไม่ใช่เรื่องดีสำหรับผมแล้วล่ะนะครับ ก็จนถึง ผมเดินตั้งแต่ ทำเรื่องแต่ 5 โมงเย็น 6 โมงเย็นจนถึง 4 ทุ่มเกือบ 5 ทุ่ม ผมใช้เวลา ในการคุมสติแล้ว ก็กลับบ้าน โดยโทรโหโดนด่า ต้องสมควรด่าอยู่แล้วครับมันไม่ใช่สมควรด่าอย่างผมอ่ะ มันเยอะกว่านั้นหนักกว่านั้นนะครับทั้ง คุณแม่ทั้งครอบครัวภรรยา ด่าเขาหมด ก็สุดท้ายก็ไม่รู้จะไปยังไงแล้วฮะเหนื่อยมากเหนื่อยตัวเองเพลียมาก ก็ เรียกแกร็บ วินมอไซค์เหมือนเดิมครับคราวนี้ขับไปส่งที่บ้าน แล้วก็มาตั้งสติ ใหม่คือร่างกายเพลียมากครับเพลียมาก เพลียจนไม่รู้มันคิดอะไรไม่ออกแล้วอะ อาบน้ำแล้วก็วันนั้นคือสลบเลยฮะ นอนเลย แล้วก็ตื่นมานะครับหาวิธีคราวนี้ก็คือหาวิธี ที่จะ หาเงินเอามาไถ่รถคืน ซึ่ง น้องชายผม นะครับ สุดท้ายก็คือ จริงๆเขาไม่อยากช่วยเหลือผมหรอกนะฮะไม่มีใครอยากช่วยผมแล้วเพราะว่าเขาช่วยผมมาเยอะแล้ว ทั้งภรรยา ผมอะไรพวกนี้ก็คือน้องชายคนเล็กผมที่เขาทำงานอยู่ต่างประเทศเขาก็ได้ช่วยเหลือ นะครับผมก้อนนี้แต่ว่าคราวนี้ก็คือ ผมไม่ได้ขับรถหรอกครับก็กุญแจก็อยู่ เหมือนกับ เป็นตัวประกันต้องหาเงิน200,000แต่ก็ดีครับก็ดีกว่าไปอยู่กับคนอื่นก็อยู่ก็โดยที่ว่า รถคันนี้อยู่กับน้องอยู่กับรถจอดอยู่ที่บ้านแต่ไม่มีกุญแจขับ ก็คือส่งไปให้ทางน้องชาย คนกลางที่อยู่ต่างจังหวัด นะครับผมมีน้องชาย2คนนะก็คือคนกลางเป็นคนเดินเรื่องให้ นะฮะกล่อมน้องชายให้กับภรรยาผมก็ ช่วยนะครับกล่อมน้องชายคนเล็กให้ซึ่ง ผมเอา กับน้องชายคนนี้มาก็ครึ่งล้านแล้วนะครับเกือบก็ 5-6 แสน นะครับ ก็ถือว่าเยอะมากน้องชายผมคนนี้เพิ่งอายุแค่20กว่านะครับแต่เขาทำงานดีเขามีหน้าที่การงานที่ดีที่อยู่ต่างประเทศนะครับ แต่ก็ไปเอาเงินที่เขาเป็นเงินเก็บเข้ามา ทำ ชั่วๆอย่างเงี้ยนะครับผมรู้สึกผิดมาก ทุกวันนี้ผมไม่เล่นอะไรเลยนะครับหมายถึง ทางโซเชียลผมก็ เล่นน้อยมากนะครับไม่อยากจะไป กวนหรือไปอะไรกับใคร ก็ ขอบคุณน้องเขานะครับขอบคุณน้องเขาแต่เขาก็ไม่อยากคุยกับผมหรอกนะเพราะผมก็รู้ด้วยว่า เราทำผิดมานะครับ ก็ขอบคุณมากที่ช่วยเหลือนะครับแต่ก็ พูดยังไงดีมันก็น้ำตาตกในนะครับเพราะว่าเราทำผิดเอง รถของเราแต่ว่าเราก็ ไม่มีโอกาสได้แตะต้อง จอดอยู่บ้านเรา นี่คือ ที่ผมเล่ามาทั้งหมดเนี่ย นี่คือประสบการณ์ ที่ผมโดนเมื่อกี้นะฮะที่โดนเพิ่งโดนมาที่โดนไปช่วงก่อนที่ผมจะเลิกนะครับ คือผมจะเล่า สื่อความหมายว่า มันถ้ามันไม่หมดตัวจริงๆยังไงมันก็ไม่เลิก นะครับไม่ติดหนี้ติดสินยังไงมันก็ไม่เลิกนะครับทุกคนมันมีจุดสุดของคนแต่ ต้องถึงจุดสุดจริงๆฮะมันจะไปบอกไม่ได้หรอกต้องเลิกยังไงคุณต้องเลิกยังไงผมต้องเลิกยังไงมันบอกไม่ได้ครับ ต้องเลิกด้วยตัวเองใจตัวเองเท่านั้นฮะ ถ้าไม่โดนกับตัวจะไม่รู้ แจ้งก่อนนะฮะว่าถ้าอยากเลิก ใจคุณรู้ดี นะครับ อย่างผมเนี่ย สร้าง ก็พูดถึงถ้าเป็นหยาบคายก็คือสร้างความชิบหายให้กับคนรอบข้าง มากๆนะครับไม่ใช่พอสมควรต้องใช้คำว่ามากๆเลยฮะ ผมไม่ได้เรียบเรียงหรือ เรียบเรียงคำพูดหรือไต่ตองคำพูดอะไรนะครับอันนี้ผมว่างปุ๊บผม คิดว่าผมอยากไลฟ์ผมอยากเล่าตรงที่ผมเจอจุดที่มันพีคเมื่อกี้ เจ้าหนี้ตาม ไปทำ ไม่ดีไม่ร้าย มีความคิดที่อยากจะทำผิดกฎหมาย ไปปล้นเราไม่รู้หรอกครับเขาอยู่ ในโลกทางมืดเขามีอะไรบ้างเขาอาจจะมีเยอะกว่าเราก็ได้นะครับเราไม่ได้คิดถึงจุดนั้นเลย นะครับ นี่คือสิ่งที่ ผีพนันหรือนักพนัน คิดที่จะลงมือทำ นะครับ ไม่ใช่ว่าทุกคนนะฮะแต่ก็ผมก็คิดว่าส่วนมาก ที่คิดอยากจะได้เงินคืนแล้วอยากทำทุกวิถีทางที่อยากได้เงินคืน นะครับ ก็ถ้าเลิกได้เลิกนะครับ อยากให้ทุกคนที่ยังติด หรือยังเล่นอยู่ เลิก ผมได้แต่พูดคำนี้แหละฮะว่าเลิก แต่ถ้าไม่เจอกับตัว เองผมก็คิดว่าคงเลิกไม่ได้ มันถึงจุดก่อนครับเงินที่ผมเสียไปวันเดียวนะฮะ 400,000 400,000นะครับ 400,000 อันนี้ก็คืออีกวันหนึ่งนะฮะ 400,000 อันนี้ที่ผมเล่ามาทั้งหมดเนี่ยประสบการณ์ที่ผมพูดมาตั้งแต่ EP แรกจนถึง EP นี้ นะครับที่ผมบอกรวมๆผมจะมาทยอยเล่าทีนึงทำไมมันถึงเยอะจังเป็นล้าน2ล้าน3ล้าน อันนี้ 400,000 นะครับ ก็ EP นี้ก็ จบเท่านี้ก่อนนะฮะ มีที่หนักกว่านี้อีกนะครับ เกี่ยวกับรถอีกเช่นกันซึ่งเปลี่ยนรถอีก นะครับรถผมก็ นะฮะเปลี่ยนอีก แล้วก็คราวนี้เกี่ยวกับ EP ต่อไปอีกก็จะมีเกี่ยวกับการกู้เงินแอป นายทุนจีนมาใช้ซึ่งตรงนี้คือกำลังดังๆเลยฮะที่ว่า กู้มาแล้วไม่มีเงินจ่ายเขาโทรไปประจานหรือโพสต์ประจานอะไรพวกนี้ครับ นี่แหละฮะมีตรงนี้ด้วยครับซึ่งผมบิดมาแล้วนะครับ วงเงินผมบอกเลยว่า เยอะมากนะฮะในหลายแอปซึ่งแรกๆเราก็ทำให้เขาตายใจ นะครับก็กู้จนถึงระดับว่าเขาให้กู้จนสูงยอดสูงสุดของเขาแต่ละแอปนะฮะต้องเข้าใจก่อนว่าไม่ใช่แอปเดียวแต่ละแอปซึ่งมีเยอะมากแล้วผมสร้างเครดิตผมคิด เขาเรียกว่าอะไรอะสร้างเครดิตตัวเองให้เขาได้เชื่อมั่นว่ามีการจ่ายวันโอนการจ่ายกับคนเจ้านี้เขาจะจำเราเพราะ เขามีข้อมูลเราหมดแล้วนะครับ จนเขาเกือบทุกเจ้าเขาปล่อยเงินยอดเกือบสูงสุดให้ผมอะแล้วผมก็กู้ทุกยอดจนสูงสุดสูงสุดทุกเจ้านะครับก็อาจจะมาเล่นอีกอันนี้ลบ ฟังใน EP ต่อไปนะครับนะฮะเดี๋ยวจะมาทำ EP ยังไงรบกวน กด ติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจผมในการทำคลิปขึ้นมาอีกนะครับแล้วก็ กด อะไรก็แล้วแต่ที่เขาให้กดนะฮะ Subscribe กดกระดิ่งนะครับเพื่อเป็นการแจ้งเตือน ถือว่ามา ร่วมสนุกเฮฮากับผมดีกว่านะครับผมไม่อยากให้มันเป็นความทุกข์ของใคร อันนี้มาเล่าประสบการณ์ที่ผมเคยผ่านมา ที่มันแย่ๆ กับการเกี่ยวกับเรื่องการพนัน นะครับว่าเราทำได้ถึงขนาดไหนเราคิดไปถึงขนาดไหน เราทำอะไรได้บ้างยอมทำเพื่อที่ผิดทำผิดกฎหมายเพื่อที่จะ ได้เงิน ก้อนโง่ๆที่เราเสียไปนะครับ เงิน 400,000 เนี่ยผมว่าผมไปเปิดร้านอะไรผมทำนี่คือเรามาคิดตอนหลังไงฮะแต่ตอนนั้นน่ะคือ ผีพนันเข้าสิงนะครับ ก็มาติดตามฟัง EP ต่อไปนะฮะเรื่องแอปและเรื่อง รถคันที่2อีกต้องเสียรถคันแรกไป เพื่อ ประทังแล้วก็เอารถคันที่2นะครับโอเคครับไว้เจอกัน EP หน้าครับขอบคุณที่ติดตามนะครับสวัสดีครับ